วันนี้จะพามาดูน้ำตก นี้เป็นน้ำตก สายใหญ่มาก ลองดูว่า จะสวยขนาดไหน ตามผมมาเลย ฟิวน้ำตกมาจากทางนู้น ไหลมา ตามเทือกเขามาทางนี้ครับ ไหลลงมา ตอนนี้เราอยู่สูงมากเลย สูง ฟังเสียงน้ำตก น้ำตกเข้าไปนู่น ไหลไปนู่นครับ สวยงามมาก ว่างๆมาพักผ่อนกัน พาไปดู อ่า มาแล้วครับ มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ค่อนข้างสูง สูง มากๆ แต่อันนี้ยังไม่สูงเท่าอีกที่นึง มันจะไหลลงไปทางนู้น ลงสู่ทะเลครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เสียงธรรมชาติ เป็นฟิวไปทางโน้น ไป ผมพาขึ้นไปดูต้นน้ำดีกว่า ว่ามาจากทางไหน นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะมันลื่น ดูครับจะมีปลา แต่ตรงนี้ปลาค่อนข้างจะน้อย มีลูกปลา มี หลายอย่าง ไปผมพาไป อ่ะ เห็นปลาไหมครับ ตัวเล็กๆ เนี่ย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  อันนี้ยังเป็นเจอตัวเล็กๆนะครับ จะมีตัวใหญ่ อยู่ตรงนี้เยอะกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น ธรรมชาติยังคงสวยงาม น้ำใสปิ๊งเลยครับ น้ำใสจริงๆ ไปขึ้น ขึ้นไม่ได้ครับมันจะลื่น เดี๋ยวไปทางนี้ อ่ะเจอคนตกปลาครับเจอตกปลา อ่ะเรามาดูผีเสื้อ แมลงปอครับแมลงปอ หาพบง่ายในในช่วงนี้ ค่อนข้างจะไปลำบาก แมลงปอครับ แมลงปอครับ จะมีตลอดทางเลยตลอดแนว ปกติจะมีผีเสื้อด้วยนี่ดูปลาปลา ปลาทั้งหมดครับมองไม่ค่อยเห็นครับ ตัวเล็ก ไป ดู ใสไหมครับ เดี๋ยวลองพอเดินเดินลงไปดูในน้ำไหม ตาเล็กๆของผม ค่อยๆลงเพราะมันลื่นมากฮึบ ไป ใสใส โอ้ยเย็นครับเย็น เย็นมากๆแถวนี้มีแต่ชั้นหินแนวชั้นหิน อ่าไม่เอาดีกว่าไปขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวลง จะตกน้ำครับ ขี้เกียจครับเดี๋ยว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 กล้องหล่น อ่ะไปดูครับ รอคิวยาว สภาพแวดล้อมตอนนี้ โอเค เราเดินมายังไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เห็นเขาบอกว่ามีอ่างกุชชี่ สวยงามมาก อ่ะเจอพี่ครับ